สวัสดีค่ะ Chayada Farm ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการปลูกต้นสตรอเบอรี่นะคะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยปลูกนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นตะกร้านะคะในการปลูก พอดีกระถางนะคะมันมีราคาแพงนะคะ รู้สึกว่ากระถางจะแพงขึ้นมาก ตกใบละ 20 บาทเลยนะคะ กระถางไซส์ 10 นิ้ว ปกติ Chayada เคยซื้ออยู่ที่ประมาณ 10 บาทนะคะ 10 บาท 15 บาทนะคะ แต่ตอนนี้ราคาพลาสติกขึ้นนะคะ ตอนนี้ราคา ใบละ 20 บาทแล้วก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นตะกร้านะคะ หาซื้อได้ตามร้านพลาสติกนะคะ มีลูกค้าถามมาว่าซื้อได้ที่ไหนก็คือซื้อได้ตามร้านพลาสติก มันเป็นตะกร้าที่ใส่ของนะคะ ไม่ใช่ตะกร้าต้นไม้นะคะ เพราะฉะนั้น ตามร้านต้นไม้จะไม่มีนะคะ มันจะเป็นคุณต้องซื้อในร้านพลาสติกนะคะ ร้านขายทุกอย่าง 10 บาท ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะคะ อันนี้ ซื้อมาจากร้าน ขายส่งพวกพลาสติกนะคะ อันนี้ตกอยู่ที่โหลหนึ่ง100 บาทนะคะ ก็ตกใบละ 8 บาทนะคะ ใบละ 8 บาทกว่าๆนะคะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะสำหรับลูกค้าที่ได้ต้นสตรอเบอรี่จากทางสวนไปจะต้นประมาณนี้นะคะ หรือไม่ก็ต้นใหญ่กว่านี้นะคะ ปลูกง่ายๆเลยนะคะ วันนี้ก็คือเตรียมดินนะคะ โดยการใช้แกบดำ1ส่วน แล้วก็ดินร่วน1ส่วนนะคะ มาผสมให้เข้ากัน อย่าพึ่ง ถ้าไม่อยากให้ตายนะคะ ก็คืออย่าพึ่งผสมส่วนผสมอย่างอื่นเข้าไป อย่างเช่นพวกปุ๋ย พวก มูลสัตว์ต่างๆนะคะ เพราะเราไม่แน่ใจว่ามันแห้งดีไหม หรือว่ามันอาจจะทำให้รากเน่าหรือเปล่านะคะ เราค่อยเอาไว้ใส่ทีหลังนะคะ ให้ต้นเขารากเขาแข็งแรงแล้วก็ติดดีก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่นะคะ วันนี้จะมาสาธิตก็คือเดี๋ยวเราเตรียม คุณต้องมีแกบดำแล้วก็ดินร่วนเนาะ ผสมแล้วก็ร่อนนะคะ ต้องร่อนโดยใช้ตะแกรงตะกร้าร่อนนะคะนี่นะคะ แบบนี้ อันนี้ใบละ 15 บาทนะคะ ตามร้านพลาสติกนะคะ เอามาร่อนเพื่อความละเอียดของดินนะคะ ความละเอียดของดินไม่ให้มีพวกก้อนกรวดนะคะ เข้าไปนะคะเนี่ยจะได้ดินที่ละเอียดนะคะ เสร็จแล้วใส่แค่ครึ่งตะกร้านะคะ ถ้าเป็นกระถางก็ใส่ครึ่งกระถางก่อนนะคะ แล้วก็รดน้ำนะคะ รดน้ำให้ชุ่มก่อนนะคะ รดน้ำให้ชุ่มเสร็จแล้วก็นี่นะคะ ต้นไม้ที่คุณได้รับไปนะคะ จะเป็นต้นประมาณนี้ก็ ดึงเลยนะคะ ดึงนี่นะคะ ให้เขาออกมาหลุดมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ พอดีไม่มีขาตั้งกล้อง เดี๋ยวขออนุญาต วางกล้อง นี่ให้เห็นนะคะ นี่นะคะ ใช้มือดึงออกไหมคะ จะได้มาลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็วางลงไป วางลงไปนะคะ อย่างนี้ วางลงไปแล้วเราก็ใช้ดินกบ รอบข้างนิดนึงนะคะ โดยที่ไม่ต้องกบขึ้นมาถึงส่วนข้างบนอย่างต้นนี้นะคะ นี่ แล้วเวลาเรารดน้ำก็รดตรงรอบนี้นะคะ อย่าพยายามรดตรงนี้เพราะดินตรงนี้มันจะออก รดรอบนี้นะคะ ก็คือเนี่ย เหลือไว้ประมาณ 1 นิ้วเนาะประมาณ 1 นิ้ว หรือว่าประมาณ 2 เซนประมาณ 2 เซนนะคะ เอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาค่อยทยอยกบดินทีหลังนะคะ ผ่านไปสักประมาณ2-3วันเรารดน้ำดินจะสังเกตดินนี่จะเริ่มยุบยุบยุบลงไป แล้วก็จะมีรากโผล่ออกมา รากโผล่มาแล้วเราค่อยเติม ทยอยเติมดินเข้าไปนะคะ สักประมาณ 1 สัปดาห์ ถ้าคุณอยากใส่ปุ๋ยมูลสัตว์ ก็ใส่ได้เลยนะคะหนึ่งสัปดาห์คือต้นไม่เหี่ยวไม่อะไรแล้วนะคะ ก็คือต้นติดนี่แล้วก็คือคุณจะเติมเป็นมูลสัตว์เข้าไป แต่ว่าแนะนำควรจะเป็นตากแห้งนะคะ ปุ๋ยเนี่ยอย่าเพิ่งใส่นะคะ21 วันก่อนแล้วค่อยใส่นะคะ พวกปุ๋ยเคมีต่างๆนะคะ ดินภูเขาไฟนี่อย่าเพิ่งใส่เลยเห็นหลายรายแล้วเห็นบอกว่าใส่ดินภูเขาไฟนี่คือ มันอาจจะมีความเค็มหรือเปล่าไม่แน่ใจก็คือต้นก็คือเน่าเลยนะคะ อย่าเพิ่งใส่นะคะ ใส่แค่นี้ก่อนนะคะ ให้เขาต้นติดดีก่อนแล้วก็ รดน้ำนะคะรดน้ำ อย่า ส่วนนี้ก็คืออย่าพยายามโดนมากก็คือรดรอบรอบข้างนะคะ ให้ชุ่มเลย แล้วทีเนี้ย ต้นเขาก็จะกลืนเป็นเพราะว่าเขาต้องอาศัยการปรับตัวนะคะ ต้นเขาก็จะกลืนกันเป็นกับดินนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ รดไปประมาณ 7 วันเนาะ7 วันแล้วก็ค่อย ดูดิน มีรากโผล่อะไรก็เติมดินทยอยเติมดินเข้าไปนะคะ ยังไม่ต้องใส่จนเต็มตะกร้าเลยนะคะ ถ้าจนเต็มตะกร้าปุ๊บการเก็บน้ำนะคะ การเก็บน้ำจะ น้ำจะล้นออกมานะคะ เราใส่แค่นี้พอนะคะไม่ต้องเต็มนะคะ และเราจะค่อยทยอยเติมดินเข้าไป อีกทีนะคะ แค่นี้นะคะ ต้นสตรอเบอรี่ของคุณก็จะ ติดสมบูรณ์ไม่ตายนะคะ พยายาม อย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยอะไรเด็ดขาดนะใส่แค่ดินร่วนแล้วก็ แกบดำนะคะ ผสมกัน1ต่อ1ก็ได้นะคะ ผสมกัน ถ้าใครไม่มีนะคะ ทางสวนสั่งมาได้ค่ะ เราจะผสมมูลไส้เดือนด้วยนะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงไส้เดือนแล้วก็มีปุ๋ยมูลไส้เดือนด้วยนะคะ มีปุ๋ยมูลไส้เดือนจำหน่ายนะคะ โอเค คลิปนี้ก็มาแนะนำการปลูกต้นสตรอเบอรี่ง่ายๆ แค่นี้นะคะ ใครๆคิดว่าหลายคนคงจะทำได้เพราะมันก็ไม่ยากนะคะ ก็รดน้ำแล้วก็ทีเนี้ยเราเห็น มีรากเริ่ม เราลดไปนะคะมีรากเริ่ม โผล่ออกมาแล้วก็จะเติมดินทยอยเติมดินเติมดินเข้าไปนะคะจนเต็มตรงนี้นะคะ แต่ส่วนยอดเนี้ยห้ามเลยขึ้นไปตรงส่วนยอดนะคะห้ามเลยขึ้นไปให้เติมให้ ตรงนี้พอดีนะคะ กบตรงนี้พอดีถ้ามีรากโผล่เราก็คือกบในส่วนรากนะคะ โอเคคลิปนี้ Chayada Farm ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ